สวัสดีครับวันนี้ก็จะพามาเรียนรู้เกี่ยวกับเลขเจ็ดตัวเก้าฐานที่เกี่ยวข้องกับ ฐานมหาอุด ที่มันโยงสัมพันธ์ในตำแหน่งเรื่องคู่นะครับ ไปดูความหมายของมันก่อนนะครับ อย่างความหมายของมหาอุดเนี่ยนะครับมันจะเป็นความหมายเฉพาะตัวมันก่อนนะครับหมายถึงว่าการที่มีในพื้นดวงชะตาเนี่ยหมายถึงความสูงส่งในหน้าที่การงานด้วยถ้าอยู่ในปีจรมันก็คือการเปลี่ยนแปลง อาชีพใหม่การหักเหของชีวิตการพลิกผันการผ่าตัดการทะเลาะวิวาทคดีความความแตกแยก นี่คือความหมายของตัวมหาอุด การย้ายที่อยู่ ชอบแสวงหาสิ่งใหม่ๆประมาณนี้นะครับถ้าเป็นความหมายของมหาอุดในเฉพาะตัวของมันก่อนนะครับ อย่างดวงตัวอย่างนี้นะครับห้าฐานสิบสามเนี่ยมหาอุดในตำแหน่งสุภะ สุภะนี่ก็คือมันก็คือความหมายของเรือนนะ สุภะหมายถึงความสุขความสบายความดีงามการแต่งงานการใช้ชีวิตคู่ต่างประเทศการหย่าร้างด้วยเช่นกันการสิ้นสุดสิ่งหนึ่งเพื่อเริ่มต้นใหม่ๆนะครับก็คือสุภะด้วยเมื่อดาวพฤหัสมันมาอยู่บนฐานสิบสามมหาอุดโยงเรื่องคู่นี่มันก็ เรื่องราวมันก็จะเกิดจากกับเรื่องคู่ครองแต่คู่เป็นธาตุดินอย่าลืมว่าธาตุดินดาวพฤหัสมันเป็นดาวที่มีความหยิ่งมีความทะนง มันอยู่บนฐานมหาอุดหมายความว่าเจ้าของดวง หมายถึงว่าคู่ครองของผู้ที่จะมาเป็นคู่คนนี้นี่จะมีความเก่ง ในที่นี้มันก็คือความทิฏฐิในตัวเองด้วยนะครับมีความดื้อมีความหัวแข็งด้วยเหมือนกันก็คือธาตุดินแข็งคือถ้าอยู่ด้วยกันแล้วมันไม่มีปัญหาอะไรกันไอ้ตัวนี้มันก็จะส่งเสริมกันอยู่นั่นแหละ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่แตกแยกกันหย่าร้างกันเมื่อไหร่นะใครที่มีแบบนี้นี่ถ้าหย่าร้างกันมาเมื่อไหร่เนี่ยมันเล่นถึงลงถึงศาลเลยนะไอ้คำว่ามหาอุดเนี่ยมันจะเพิ่มความหยิ่งความมีศักดิ์ศรีในในตัวตนของคนคนนั้น นะครับอารมณ์ความมีทิฏฐิในตัวเองมันจะสูงไงมันจะสูงแบบนั้น แล้วถ้ายิ่งคนคนนั้นเป็นดวงที่มีเงินมีทองนะมีเงินมีทองเป็นนักธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะเป็นคนที่มีเงินแล้วยิ่งมีเงินแล้วมีชื่อเสียงเนี่ย ดาวพฤหัสห้าตัวนี้อยู่บนฐานมหาอุดมันมันยิ่งจะทำงานในลักษณะการไม่ยอมความ เพราะพฤหัสมันคือความรู้ความสามารถความเก่งครูบาอาจารย์ทนายศาลพวกนี้นะครับแต่วิ่งเขาไปพึ่งตัวไหนพึ่งตัวมหาอุดเนี่ยตัวมหาอุดก็คือคนที่มีความรู้สูงมียศมีตำแหน่ง ฟ้องไงทีนี้มันจะมาเป็นลักษณะฟ้องร้อง ฟ้องค่าเลี้ยงดูบ้างละเออ หย่าร้างสินสมรสบ้างละอย่างเนี้ย นี่ถ้าถ้าเป็นคนที่มีเงินมันจะโดนอย่างนี้ ทุกราย นะถ้ายิ่งมีเงินมีชื่อเสียงแล้วเนี่ยโดนทุกรายฟ้องร้อง คู่ตัวนี้นี่ คู่ตัวนี้มันซ่อนทิฏฐิมันซ่อนความดื้อเอาไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าดาวทุกดวงซ่อนดีซ่อนเสีย พฤหัสข้อดีอาจจะเป็นคนที่เก่งมีความรู้มีความสามารถนะนะ มีความเป็นผู้ใหญ่นี่นะ พูดจาดีอย่างเงี้ยแต่เมื่อมันอยู่บนฐานมหาอุดเนี่ยมันมันจะได้คำว่ามหาอุดนะมันหนุนในคนคนนั้นที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับดวงผู้ชาย นะที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับดวงผู้ชายเนี่ย มันจะเพิ่มในลักษณะความไม่ยอมความไม่ยอมกันเกิดขึ้นทันทีนะครับแล้วยิ่งอีตัวนี้นี่คำว่าอุปถัมภ์ภริยังเนี่ย อย่าอย่าไปคิดว่าคนที่มีดวงแบบนี้เราจะได้คู่อุปถัมภ์นะอันนี้ฝันไปเถอะนะครับ มันไม่มีทางมีแต่เจ้าของดวงเลยจะไปอุปถัมภ์ผู้หญิง จะไปช่วยจะไปหนุนผู้หญิงมากกว่า นะครับถ้าคิดว่าจะเป็นผู้หญิงเข้ามานี่อันนี้ก็คุณคุณคิดผิดเลยนะครับ ถ้าดวงใครเป็นแบบนี้ถ้าคิดจะมีคู่มีแฟนล่ะคิดดีๆถ้าคิดจะไปหลอกแล้วก็จะทิ้งไปนี่รับรองถ้าคุณมีเงินนะมีเงินมี ต้นทุนที่ดีนี่ คุณจะโดนไอ้ตัวนี้ เขาฟ้องคุณแน่ เพราะมหาอุดความหมายอย่างที่บอกมันมีความขัดแย้งมันทะเลาะวิวาทคดีความไง นั่นแหละมันจะส่งมาในลักษณะหาฐานความหมายของมหาอุดทันทีนะครับ ในมุมตรงกันข้ามถ้าพูดว่าดวงนี้เป็นดวงผู้หญิงล่ะถ้าผู้ชายเข้ามาคบถ้าเป็นคนมี เป็นชายที่มีฐานะการงานที่ดีทำเข้ามาคบมาคุย อยู่ด้วยกันเนี่ยมันในลักษณะ ส่งเสริมกันอยู่แต่ไม่ได้มาเบียดเบียนผู้หญิงมากนักแต่อาจจะไปข่มทางด้านความคิดเห็นนะครับแต่ถ้าเกิดมุมตรงข้ามล่ะผู้ชายที่เข้ามาคบมีฐานะที่ต่ำกว่าผู้หญิงล่ะถ้าเป็นผู้ชายที่เข้ามามีฐานะที่ต่ำกว่าผู้หญิงอย่างนี้นะ แต่ผู้ชายคนนั้นเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถอย่างนี้มันจะอยู่กันในลักษณะข่มกันอยู่ข่มในลักษณะของด้านความคิดนะความคิดมันจะไม่ลงกันมีความคิดเห็นที่ขัดแย้งกันเว้นแต่คุณจะได้คู่ที่มีความเป็นผู้ใหญ่มีความหนักแน่นนะครับเพราะอย่าลืมว่าดาวพฤหัสเนี่ยมันอยู่ในเรือนภรรยาหมายถึงว่าการใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันก็คือตัวนี้นี่นี่ตำแหน่งนี้นี่ มันคือทิฏฐิมันซ่อนความดื้อเอาไว้ด้วยนะมันคือต่างคนต่างเก่ง ทิฏฐิซ่อนทิฏฐิในตัวเองอีกทีหนึ่ง มันเลยจะอยู่กันในลักษณะขัดแย้งกัน อยู่กันได้ไม่นานโดยเฉพาะคู่คนแรกนะอยู่ไม่นานหรอกอย่างนี้เลิกทุกรายนะครับ โอกาสที่จะประสบความสำเร็จในคู่คนแรกนี่เปอร์เซ็นต์มันมีน้อยมาก นะครับเปอร์เซ็นต์มีน้อยเว้นแต่คู่จะอยู่ต่างประเทศอ่านานๆเจอกันทีไปไปมาๆนี่อันนี้อยู่กันยืดนานหน่อยเพราะฐานมันบอกว่าเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วไงอ่าฐานเปลี่ยนแปลงมันจะต้องมีคำว่าเปลี่ยนแปลงอยู่ด้วยถ้าอยู่กันคนละที่คนละจังหวัดนานๆเจอทีแบบนี้ก็ได้เนี่ยมันจะอยู่ด้วยกันยืดนะครับจะอยู่ด้วยกันยืด ถ้าอยู่ด้วยกันแบบเห็นหน้ากันทุกวันเนี่ยมันก็จะทะเลาะกันทุกวันโอกาสจะอยู่กันไม่ยืดมันก็สูงเพราะต่างคนมันก็ต่างเก่งต่างที่ไปที่มาก็ดาวพฤหัสนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่าลืมดูตัวนี้ตัวโภคามันหมายถึงว่าทรัพย์สินที่ดินบ้านที่อยู่อาศัยอสังหาต่างๆนะครับถ้าคนหนึ่งคนใดไม่มีตัวนี้เข้ามามันก็ต้องการตัวนี้นี่มันก็อยากมีส่วนจะได้ตัวนี้ถึงบอกว่าถ้าได้คู่รวยเนี่ย ถ้าผู้หญิงที่เข้ามาไม่รวยเนี่ยเลิกกันเมื่อไหร่มันฟ้องเมื่อนั้น คุณจะหามาในกี่ร้อยกี่พันล้าน ก็ต้องมาแบ่งให้อีกคนหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นแบบนั้นขาดอะไรเข้ามามันก็จะมาเติมเต็มในตัวนั้นก็อยากจะได้จากสิ่งที่คนคนที่ในดวงนี้มีอะไรมันก็จะมาดูดตัวนั้นออกไปนะครับบางคนนะครับดวงแบบนี้แหละไม้เป็นไม้ก็มีเพราะอะไร เพราะพฤหัสสุภาพหมายถึงว่าต้องการคู่ที่เก่งต้องการคู่ที่ฉลาดมีความรู้สูงอย่างเงี้ย ก็ก็คือประเภทว่าต้นจนไม่มองอ้ายจนทุนในบอลบอเหลียวเบื้องหน้าเลยละนะต้องการคนที่เก่งนะ คนที่เก่งมันหามันหายากกว่าไม่มีมันก็เลยจะอยู่เป็นไม้เป็นโสดอย่างเงี้ยนะบางดวงอาจจะไปหลงรักคนที่ทำงานด้วยกันที่มียศมีตำแหน่งสูงสูงในที่ทำงานเดียวกันอย่างเงี้ยแต่เขามีคู่มีเมียอยู่แล้วอย่างเงี้ย มันก็แห้วไปแบบนั้นเหมือนกันนะ มันหลายที่ไปปัจจัยที่มานะครับ ถ้าไปดวงผู้หญิงมักจะชอบผู้ชายที่เก่งฉลาดนั่นแหละเนี่ยในตัวนี้แหละชอบผู้ชายที่เก่งฉลาดมีตำแหน่งมีหน้าที่ที่ดีอย่างเงี้ยก็เลยจะเป็นคนที่ค่อนข้างสวยเลือกได้อยู่สักหน่อยนึงนะถ้าเลือกนานเกินสี่สิบห้าไปมันก็เลยจะกลายเป็นโสดทันทีนะครับ แต่ถ้าดวงแบบนี้แต่งงานเร็วมันก็จะเลิกมันก็จะมีคู่หลายคนนั่นแหละ สรุปว่ามันออกได้หลายหน้านะมันออกได้หลายหน้าอยู่นะอยู่กับจุดยืนความพร้อมของแต่ละคนนะครับในลักษณะพื้นดวงแบบนี้ทุกดวงนั่นแหละนะครับ บางคนตัวนี้มันจะทำงานเป็นรักซ้อนทันทีนะครับมีคู่ซ้อนเป็นรักซ้อนก็เรียกไอ้ตัวนี้แหละมันจะเป็นแบบนั้นนะรักซ้อนมันก็เลยจะอยู่ได้นานเพราะอยู่ในลักษณะที่ได้มาไม่ได้มาเจอกันทุกวี่ทุกวันนะครับชั่วครั้งชั่วคราวนั่นแหละเพราะสุภะมันก็คือคู่ชั่วคราวด้วยนะครับสุภะโยงสุภะมันคือชั่วครั้งชั่วคราว ไม่ยืนยาวตลอดนั่นแหละรักซ้อนก็สามารถเกิดดวงที่มีแบบนี้ได้โดยเฉพาะถ้าเป็นผู้หญิงนะครับครับก็เอาประมาณนี้นะครับ ส่วนคลิปต่อๆไปจะมีอะไรมาเล่าสู่กันฟังก็ติดตามไว้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ